ส่วนเข้าไปยืนใกล้ๆดิไปเร็วไป snowman ใหญ่หน่อยเร็ว ไปเป็น snowman ให้หน่อย เดินเข้าไปว้าว snowman ขยับไว้ใกล้ๆอีกหน่อยสิ snowman สวยไหม ชอบยัง ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
แต่เอาต้นคริสต์มาสวางตรงเนี้ย เอา snowman ขยับไปแล้วก็เอาต้นคริสต์มาสวาง
ต้นคริสต์มาสต้นเล็กอะเหรอ
ใช่แหละ เนี่ยเอาวางไว้ตรงเนี้ย
โอเคโอเค โอ้โห อันนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ยสวยมาก เป็นโดม เป็นโดมเป็นโดม ครบนาทีนะครับ สวยยังลูกอันเนี้ยสวยยัง อันนี้สวยยังเนาะครบยังเนี่ย ครบยัง นะในนี้มีอะไรมั่งดูสิ ทำมันหน่อย อันนี้ครบยังลูก
ครบแล้ว
ครบแล้ว ไว้รอแต่งต้นใหญ่ใช่ไหม
เอาต้นใหญ่มาโอ
ต้นใหญ่วาง ต้นเล็กอยู่ข้างๆนี้ต้นใหญ่ไว้ข้างนอก
คริสต์มาสเราไม่ทำไฟตรงขอบเนี่ยเหรอ
เอ้ยสวยมากโอ้ยมันสวยมากเลยฮะแล้วไงต่อ มีท่าไหนอีกเอ๊ะ อันนี้ใครจัดอันนี้ใครจัด Ozone
เอาโซนจัด
สวยไหม
สวย
ชอบอันไหนสุด ชอบอันไหนที่สุด
เอาโซนชอบของขวัญ
โอ้ ชอบไฟเหรอไฟกระพริบเหรอ
ชอบของขวัญ
ในนี้ Ozone ชอบอะไรสุด ในนี้ชอบอะไร ชอบอันไหน
ลูก snowman
Snowman ไม่ชอบอันนี้
ไหน
อันนี้
<coughs> ซุนชอบหิมะ
หิมะสวยไหม
เพราะว่ามันมีหิมะตรงเนี้ย
เป็นอันนี้เป็นโดมอะไรโดมอะไร
โดมหิมะกับโดมน้ำแข็ง
มากับดมน้ำแข็ง
เนี่ยดมน้ำแข็ง
ไหน Ozone บอกแผนต่อไปซิ Ozone จะทำยังไงต่อนะ ทำอะไรนะ
จะทำไฟรอบๆแล้วก็เอาคริสต์มาสมาวางรอบๆ
รอบๆเลยตรงไหน โอ้
แล้วก็ เอาไฟ มาม้วนตรงคริสต์มาสที่
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ตกแต่ง
โอ้โห
แบบเนี้ย
โอ้โห แสดงว่าคริสต์มาสปีนี้จะอลังการเหรอ
แล้วก็มีอันใหญ่ แล้วก็มีอันใหญ่
โอ้โหปีนี้จะอลังการขนาดนั้นเลยอะ <laughs> สวยไหมโซน ครบยังครบยัง ครบยังถูกใจยังโซน <laughs> ถูกใจไหม นี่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  อ่าฮะ เฮ้ย อุ้ยครับพรุ่งนี้มีอีกสักอันหนึ่งนี่ เอาไปห้อยฝั่งนู้นมั่งเนาะโอ้โหสวยเลย
เข้าฝั่งไหน
ขยับขึ้นไปอีกหน่อย เปิดไฟไหมอะมืดมองไม่เห็นอะไรเลย เปิดไฟก่อน
อืม
จะได้เห็นเปิดไฟเนี่ยสี่ดวงจะได้สว่าง
ไม่เป็นไร
มืดไหมล่ะ
ไม่มืด นี่โซนโชว์กล้องสิ
ตัว
โซนยิ้มหน่อยแล้ว
นี่แขวนยังไง
เดี๋ยวแม่สอนเป็น เอาไปม้วนโอ้โห
โปร
ไม่ติดกันอ่ะ
ไหน ให้มันติดกันนะ เดี๋ยวผูกใกล้กัน
กระดิ่ง
กระดิ่งลูกสน
อ่ะขอยัง
อ่ะโซนอ่ะของโซนอ่ะ อ่ะโชว์ดิโชว์ป้าดิของโซน
โซนโชว์หน่อยแล้วเออ
อ่ะนี่ของแม่นี่ของแม่
ผิว ผิว Ozone
อ่ะโซนโชว์กัน
ผิว Ozone นี่มันได้ป้ามาเลยนะเนี่ย
ไม่ ของเรา
อืมอืม อืม
ไปไปห้อยหน้าบ้าน
แขวนยังไงอ่ะ
เอามา เส้นมา เอามาเอามาเส้นนึง
อืม
มา
เอาหล่นแล้ว
อืม
ค่อยๆถือค่อยๆถือ
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะ
เอามา เอามีไหนอ่ะ เอามันพันกันละโซนข้างล่างอ่ะอ่ะ
อืม
ถ่ายมันสสิ
อืมยิ้มสิ
เอ๊ะโชว์หน่อยที
อืม
อ่ะ นี่ไงโอ้
อืม
โซน นี่อะไรอ่ะ มันพันกันทำไมวะเนี่ย โซนพันกัน
Ozone เอารองเท้าใครมาใส่นะรองเท้าป้าอันเก่าอ่ะ
อ่ะ ไป ไปห้อยแล้ว อ๋อพันกัน
อืม อืมอือหือ พอดีเท้าอะไรมั้งนะโซน
โอ้ไป นี่มันพันกันทำไมอ่ะ
อืม
สวยเลยอ่ะโซน สวยเลยอ่ะอันนี้ห้อย อ่ะ
อืม
โอเค โอ
อืม้
สวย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 
โอ้โห
มา
อืม อืม
เฮ้ย
ยังไม่ได้กด stop นะ